สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ อยู่กับผม Poom Jai ครับผมมาอยู่ในเกม LEGO Batman The Video Game นั่นเอง วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นตัวร้ายอีกเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวขอวิ่งก่อน ก็ไปต่อกันเลยฮะกับแก๊งเพนกวินนั่นเองฮะ ใช่ไหมแก๊งเพนกวินหรือเปล่า อ่า เฮ้ย มีแมนแบทด้วย พอเราตอนนี้เราเพิ่งซื้อแมนแบทไป อ๋อ ร่อนได้ แม่นึกว่าจะบินได้ แก๊งเพนกวิน แก๊งเพนกวิน ก็คือตรงนี้ เพนกวิน เคส power of pen เอ้ย power cases เพนกวิน ไปกันเลยวัยรุ่น เราก็จะไปด่านที่หนึ่งกันนะ Rocket the Dog ไปกันเลย Story อ่า เรือดำน้ำ เฮ้ย อ๋อ น่าจะคล้ายเดิม อยากเล่นเป็นเบน อยากเล่นเป็นเบน แต่น่าจะมีเบนนะ เพราะว่า แต่ผมเดาว่าเราน่าจะไม่ได้เล่นแมนแบท เพราะ เพราะว่าแมนแบทเราได้ซื้อในนั้นเนี่ย ซื้อในอะไรนะ ซื้อในที่ซื้ออะ แต่เบนน่าจะได้เล่นอะ แล้วก็พอเล่นปุ๊บก็ ก็จะได้เบน ได้เบนมาเลย แผนการ แผนการคือเพนกวินข้างใช้ปืนถล่มเมือง โอ้ย <laughs> ล้ม อ่า ต้องใช้เพชรในการขยายสัญญาณให้ดาวเทียม เพื่อส่งสัญญาณให้กับพวกหุ่นเพนกวิน เข้าเลยอยากให้ทีมงานทุกคนเอาเพนกวินไปกระจายทั่วเมือง นี่กระจายแบ่งแบ่งไปทั่วเมืองกอตแทม พอถึงเวลาที่ พอถึงเวลาเปิดใช้งานก็จะถล่มเมืองได้อย่างง่ายดาย เบน เพนกวินอยู่นี่ จานดาวเทียมที่เราต้องการสำหรับเครื่องส่งสัญญาณเพนกวินเพิ่งส่งมาที่ท่าเรือ ด้วยกำปั้นของนายและสมองของฉันไม่มีสิ่งใดหยุดเราได้ ทำลายเมืองให้สิ้นซากไปเลยก็ได้ แค่เอาจานมาให้ฉันซะ หึ ส่องอะไรเนี่ย เรือ เฮ้ย กาลาสี เคน อ๋อ ไปขโมย ดิสเหรอ จะดาวเทียมนี่ครับ เฮ้ย ออกกำลังกายโชว์นะ โดนไม่ถึง ให้เบนช่วย นี่มือเดียว โอ้โหแข็งแกร่ง <laughs> เออ ไม่ต้องเบี่ยงเลย ให้ส่งขึ้นไปเกาะไม่ได้อะ โอ้เดี๋ยวนะร่อนลง นี่เบ่งกล้ามด้วยโคตรแอค <laughs> ไปฮะอุ้ยได้เล่นเป็นเบนจริงด้วย เบนยุคนี้ยังเป็นตัวเล็กๆอยู่เลยถ้าเบนยุคใหม่นี่มันจะกดแปลงร่างได้ครับเป็นตัวใหญ่เหมือนเล่นยา เฮ้ย ไปเลยดีกว่าเนาะ ไปไหนอะ ไปไปไปนี่ไปไหน เพนกวินจะเหมือนจะปล่อยระเบิดได้หรือเปล่า ด้วย มีปงมีปืนไหมไม่มีอยู่ยิงได้แต่เล็งไม่ได้ยิงได้อยู่เด้อ อ๋อเสร็จแล้วนี่ไง อุ้ยตำรวจ จับได้ไหมจับได้ไหมมีท่าจงท่าจับ มันก็จะไม่มีเบนน่าจะมีแน่นอน จับอุ้ยโอ้ยหักหลังอุ้ยท่าหักหลัง อุ้ย <laughs> เหมือนในหนังนึกถึงในหนังเลย เออเวียง โอ้ไปไหนนะ อุ้ยมีโดดทับด้วย ไปแตกอยู่กลางอากาศ <laughs> อ๋อเป็นควินร่อนได้ แบทแมนชุดชุดร่อนอ่ะ แต่นี่ร่อนด้วยล่ม รถเกะกะจังเลยอู้ยกทั้งคันเลยเหรอ ยกทั้งคันอ่ะขี่ได้ไหมเนี่ยขี่ได้ด้วย พี่ ขี่เล่นขี่เล่นเฮ้ย มีอะไรซ่อนในนี้เนี่ยไปลองสิ เงินเหรอ ถ้าจะเงินอ่ะ เก็บเงินหน่อย ไปดีกว่าไปดีกว่า เล่นเรื่องให้เล่นเรื่อง ติดอะไรเนี่ย ตัวเล็ก ระเบิดตุ้ม มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย นึกว่าจะมีอะไรไหม ไปครับไป โอ้ย โจร อยากช่วยนะแต่ขออนุญาตหักหลังก่อนอุ้ยตัวแตก หักหลังมันมีมันมีหักหลังแล้วตกลงพื้นนั่นเอง แต่ไม่หักหลังแล้วแตกแตกคาเข่าเลย เรียบร้อยเอาหมดเฮ้ยมันก็ยิงได้เหรอ ไม่ได้ ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ เอ๊ะ เฮ้ยมาเรื่อยๆระเบิด นี่ไงนี่ไง ไปไหนอ่ะ ทางขวาไปไม่ได้เหรอ ระเบิดก็ไม่ใช่นี่เมื่อกี้ลองระเบิด ร่อนได้ไหม ร่อนข้ามไปเฮ้ยได้ด้วย อาราเบนมาไงอ่ะ อ๋อหรือว่าต้องใช้รถ ให้รถชนหรือเปล่า เหมือนจะต้องแบบให้รถเหยียบด้วย เดี๋ยวให้เบนไปเอารถ มาอุ้ยต่อยทีเดียวลอย นี่หมัดเดียว น่าจะต้องเอารถหรือเปล่า ไม่เดี๋ยวนี้ น่าต้องเอารถไปรถไปชนอ่ะ นี่เอ้ย อืมนู่นนู่นนู่น เรียบร้อยอุ้ยจริงด้วย แล้วก็จอดตรงนี้ โอ้กลไกเปิด ไปเลย มีอะไรจ้าตรงนี้ กะลาสีเรือเหรอนี่นี่ไงตกตกมันแตก นี่ไงนี่ไงขออนุญาตเวียง ว้าว ดูความว่างไก่พ้น <laughs> ไป ว้าว หักหลัง S โอ้โหตัวแตก ลงไปว่ายน้ำขึ้นไม่ได้ ขึ้นยังไงนี่ต้องให้กวินร่อนแน่เลย แต่ถึงเหรอมันจะไม่ถึงนะไกล ไม่มากเลย ลองว่ายๆดูก่อนนะ ก็โดดขึ้นได้ ไม่ถึง เอ๊ะเอ๋ไปยังไงเนี่ย มีอะไรพังได้ไหม หรือว่ารั้วก็พังได้ ทางก็ตรงนี้ มีอะไรหรือเปล่า มามามา เฮ้ยมี พัดลมเหรอ อ๋อ มันขึ้นแน่ ปุ๊บร่อน นี่มันไดเหรอโอ้เบนขึ้นมา มาแล้ว ขึ้นไปสิเฮ้ย โอเค นี่นะ โอ้มีให้ปลูกด้วยแต่เราไม่มี Poison Ivy น่าจะต้องฟรีเพย์มา Poison Ivy อยู่แก๊งหนึ่งเลยไม่ได้อยู่แก๊งนี้ ขอเงินหน่อย เฮ้ยเราโดนพิษได้ไหม เฮ้ยเบนโดนได้เหรอ โดนได้หลายคน โอ้โหมา มาอุ้ยนี่ศอก ศอก ต่อย กับปิวอะ โอ้ยมาอีกแล้ว เขามาไม่ได้เขาติดออกมาได้ได้มา ระเบิดพิฆาต โอ้โหตายหมดเลยรวมถึงเพื่อนเราด้วย ตายแล้วตายอีกน่ากลัวจัด ไปฮะ เอ้าไม่แตก ถ้าระเบิดหมดไปแล้วไหม อ้อมีให้ต่อ ให้เบนดึงเหรอ อุ้ยดึงทั้ง เรื่องลำเลยเหรอแข็งแกร่ง แกร่งจัดอะ ไม่ใช่เบนนี่ทำไม่ได้นะ เกือบทับหัว ไปฮะไป เฮ้ย มาต่อหมดอะ ขออนุญาต หักหลังอุ้ยหลังหัก ระเบิดตรงนี้เพนกวินมาสิเพนกวินติด วิธีปล่อยไประเบิดแบบดิจิตอลปล่อยทางนี้ นี่เป็นไงล่ะ โว้ว อะไรเต็มเลย นี่เลย นี่นี่ นี่ ระเบิด เอาไม่โดน ปล่อยระเบิดก่อน มันมีอะไรให้ระเบิดซ้ายขวาหมดเลย เยอะมาก ตีตีลง โอ้ย อ๋อเพนกวินเยอะเกินแล้วมันอันนี้ รอให้มันระเบิดก่อน โอ้ย ก็รอให้มันระเบิดก่อนถึงจะเรียกได้อีก ยกแค่นี้ แบ่งหน้าที่กัน มาเรื่อยๆเลยเว้ย มาดิมา มา มากี่คนก็ผลเหมือนเดิมต่อยย้ำหมด เฮ้ย เราต้องพังหมดไหมไม่หรอกมั้งคงไปได้เลยเนาะ เฮ้ยเอานึกว่าไปได้นี่ โดนลอกผมโดนลอก นี่ไงนี่ไงอุ้ยตัวลอย แต่ต้องพังให้หมด หรือเปล่า ผมคิดว่าใช่นะ เฮ้ยนี่หรือเปล่า โอ้ทางเล็กๆโคตรเนียน นี่นะ มาต่อหมดอะอุ้ยลอย ทวิตอะไรอ่ะ ยอเวียง ตัวแตก เปิด เกาะกล่องมาเนี่ย แม่เหล็กมันเป็นแม่เหล็ก เฮ้ย เอ้า เฮ้ยอ๋อมัน อ๋อมันปลั๊กไฟ เดี๋ยวนะ ถ้างั้นก็ต้องทำอะไรเกี่ยวกับตรงนี้ใช่ไหม ปลั๊กไฟ สวิตช์ เปิดไฟ เหมือนจะมีสองเส้น อ๋อ มันน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่เป็นควินลอนไป ไปกันเลยเพื่อน เฮ้ยใครตามอันนี้ไม่ใช่เพื่อน <laughs> ตีลังกาม้วนตัว มาเหวี่ยงตีลังกาเหวี่ยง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 เรียบร้อย มันขึ้นตีลังกากำลังได้ไหมไม่ได้ โอ้ยิง สวิตช์อยู่นี่ ก็กดเลยอ่ะ ได้ลิฟต์แล้ว เอ้าเบนมา เอ้าเบนโดดมาได้แล้วเราจะร่อนมาทำไม <laughs> เอ้าไปแล้วหนีเพื่อนละทิ้งเพื่อนละ ไปแล้วเจอกัน อุ้ยอันนี้ต้องให้เป็นปิ้นเหรอ อุ้ยได้เงินอ่ะ อุ้ยสว่านเต็มเลยมาไม่กลัวไม่กลัว ผมใส่หมด นี่ไง มันคืออะไรนี่ เอ้าดาวเทียมเหรอ อ้าวไม่ใช่นี่เหรอที่เราต้องการ อ้าว อ้าวใช่จริงด้วย เฮ้ย อ้าวทิ้งเบนเฉย เบนโมโห เฮ้ยโมโห อุ้ย สะเทือนอะ ยกเรือ โกรธโกรธโกรธแล้วอาละวาด มันทำอะไรวะเนี่ย เบนมันเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้แข่งกันจัดยกรถได้ <laughs> เอ้าตกใจหัว ตลก เออ สั่ง อุ้ยตัวหนักตัวหนัก โอ้โหรถลากยังไม่ไปอ่ะตัวหนักมาเอ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้โห มันขนาดนั้นเลยเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอเบนอะ โอเคครับสำหรับตอนนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมนี่ได้เบนมา น่าจะได้เพนกวินด้วย เพนกวินอ่ะเดี๋ยวเพนกวิน โอเคครับผม เจอกันตอนหน้าครับผม บ๊ายบายครับ